มาดิ ทาชิก็ทาชิเถอะวะ Allain เว้ย เพื่อนก็เสียใจนะเว้ย
เปล่งประกาย
โบ๊ะ
ลุยแล้วนะ
ความผิด บ๊ายบาย
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและไลน์ แอท Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิป หากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น บริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ผมจะจามอ่ะ
ไง ฮ่า ย่า ฮ่า ไง ย่า ฮ่า
มาดิ ทาชิก็ทาชิเถอะวะ Allain เว้ย นี่ขนาดเล่นแบบว่าหลุดโฟกัสนะเนี่ย
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฮ่า ย่า ฮ่า
เอ๊ะ เพิ่งเห็น ซิปอาญานี่วะ What the heck bro ซิปอาญา เมตาไหน เมตานี้จะเห็นได้ที่เดียวนะครับ สตรีมผมเท่านั้น กูนึกว่า นักแข่ง กบ offlane อะไรเงี้ยซิปอาญาอะไรเงี้ย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ อยู่ด้วยกันก่อน ฮ่า ฮ่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว้า ไม่ได้เฉย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
งง ปาดมาคือวะ ให้ปาดเลย ฉันน่ะไหวหมด กดไปก็ไม่รอดเลยไม่กดเอ้ยเอาดีๆทำไมคุณลีพูดอย่างนี้อ่ะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โจมตี
เพื่อนก็เสียใจนะเว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันเปล่งประกาย ฮ่า ลุยแล้วนะ
An enemy has been defeated.
โบ๊ะ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
Double
ลาติมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะจริงๆอะ
ถูกโจมตี
Ultimate. Shut down.
โจมตี
ข้างบนนี้
skill สอง ยังไม่พร้อม
ลุยแล้วนะ
หลุดโฟกัสอะดิ
รวมตัว
โบ๊ะโอ้โห โอ้โห
You have been defeated.
ต้องการกำลังเสริม
An ally has been defeated.
ว้า เยอะเกิน บนแตกนะเนี่ยระวัง
ฝากดูแลป้อมด้วย
ทิ้งมาไหมนี่
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ฝากดูแลป้อมด้วยเลนมังกร
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
buff ฟ้าเรายังไม่ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทิ้งป้อมใช่ไหม
An enemy has been defeated.
โอ้โหรับยัง ไง
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ไม่ถึงอะดิ ทิ้งป้อมบนใช่ไหม งง
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
หลังจากนี้จะเสียป้อมยาวๆแล้วนะครับเพราะว่าเราเสียป้อมโดยใช้เหตุนะครับ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้จะเริ่มการทฤษฎีป้อมไหล
Your tower has been destroyed.
อยู่ไปก็ตายอ่า โอเค
โจมตี
อยู่ไปก็ตาย
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โอเคครับ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ลุยแล้วนะ
ต้องการกำลังเสริม
ฮ่าข้างบนนี้
อันติ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บ๊ายบาย
You have defeated an enemy.
ป้อมในของเรา
An ally has been defeated.
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ถอย
ย่า
Nice assist.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย ฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ไร้ตัว ตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ฮ่า เฮ้ย
คลิกไป
ฮ่า
รวมตัว
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ เฮ้ย
Dark Slayer has been defeated.
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย ย่า ฮ่า
โจมตี skill สองพร้อมแล้ว
ฮ่า ฮ่า
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Double kill. An ally has been defeated.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย
วียังไม่พร้อม เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว โจมตี
Your tower
ตัวตน
skill
has been
ไร้ต้นกำเนิด
ultimate ยังไม่
destroyed.
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
พร้อม โจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
บุกทะลวง
You have defeated an enemy. Double kill.
ใช่หรอ
Your team has destroyed a tower.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เที่ยว เรียบร้อย
Team has destroyed a tower.
จี จี ฮะ
ย่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม วีคยังไม่พร้อม skill ultimate พร้อมแล้ว รวมตัว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และจะทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ไม่ไหม
วีคยังไม่พร้อม ศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยมันตายยากจังอะ เออกูเหรออย่าอย่าเป็นผมได้ไหม รักฉันอย่าคิดถึงฉัน อุ้ยน้องไม่อมกลับมา โอเคเพราะพี่นึกว่าจะอมสุดน้อง เอ็งแบบนึกว่าจะแบบอย่างเงี้ยทำไมปล่อยวะน้อง มันอมได้ไหมเหรอเขาแบบหมุนหัวกลับมา กูก็ไม่กล้าหยุด มันอมได้ปะเมื่อกี้ได้ดิ แปลกๆไม่ได้ บั๊กเอ้ยบั๊กอะไรเนี่ย โอ้โหโซโล่
รวมตัว
โซโล่เขียว
รวมตัว
โอ้น้องเพื่อนจะตายมึงมารวมตัวที่อะไรเนี่ยเฮ้ย
ศัตรูกำลังไป Dark Slayer
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill.
มาดิ
Triple kill.
อะไรที่ที่หล่อตัวนี้ทุยอะไรอะไรช่างแม่งครับเป็นของเธอนะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเสร็จฉันละ
มาเหอะว่ะ เหมือนตึงอะ
อยู่ด้วยกันก่อน
แท้ก็หย่อน
Onslaught.
มีเคี้ยวเว้ยต่อไปก็ไม่ตายหรอก
ถอย
ทะลวง ฮ่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จีจีอ่ะรู้จักจีจีป่ะ
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า ลุยแล้วนะ ศูนย์สลาย ข้างบนนี้
โจมตี
อี ฟิกเกอร์
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเกือบตายแล้ว
Double kill.
ทาชีฟิก
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
วียังไม่พร้อม
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ เสร็จฉันละ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้มีคีปหรือเปล่า
Enemy double kill. Ultimate.
ยกให้โอเค
ยังไม่พร้อม
ออกมาไหม
หาเรื่องเองนะ
ออกมาไหม เอาไหมนะ
Shut down.
skill สอง ยังไม่พร้อม
ว้า ว้า ถ้าคุณลีไม่เข้าเฟรมมานะโดนผมแล้วเมื่อกี้
Nice assist.
ให้มันตามมาให้มันตามมา ให้มันตามมาเดี๋ยวมันจะตกใจ เพราะว่าเลือดผมอะ
ลุยแล้วนะ
มันเพิ่มได้ยังไงล่ะเอ้ยไม่ต้องใช้
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
skill ก็ได้เดี๋ยวผมตีเลือด มา
อยู่ด้วยกันก่อน
ตามฉันมา ฉันมีถัง E ยังไงล่ะ
สัญญาณเน็ตปกติ
เลือดเต็มเว้ย มาดิ โอ้ย ซิปเอาอีกแล้วซิปคนนี้จะกิ้งจบอย่างเดียวเลยอ่ะ มาดูแต่ TikTok อ่ะ กิ้งจบอย่างเดียวเลยอ่ะ
สักครั้งหนึ่ง
skill ultimate
ดูดิ
ต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
<laughs> ซิปมาดูแต่ TikTok
เน้นป้องก่อน ช่วยดู แอสทริด
ซิปมาดูแต่ TikTok อ่ะ
ป้อมในของ
แล้วมันใช้ได้อะแล้วเขาพอมันใช้ได้เขาก็ทำต่อ ดูแต่ TikTok อ่ะ
Victory!
พอมันใช้ได้เขาก็ทำต่อดิ เอาคีตกมาแทนได้ผมตีป้อมได้ผมเปลี่ยนดาบดูเลือดเป็นดาบแซดครับเมื่อกี้ดาบแซดตีป้อมแรงมาก เดี๋ยวมาใหม่ทำเวลาแป๊บได้ครับ โอ้โหที่สองแอทิตที่หนึ่งปะเนี่ย โอ้โห เกมมันบั๊กเป้าวะ ยังไง โอ้โห damage สามสิบห้าเปอร์ อ่า แอทิตตัวบั๊ก